สวัสดีครับ พามาชม FTR นะครับ ตัว สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ ผมต่อเป็นตู้ สิบ บานนะครับ โอเค ตัวนี้ความยาวภายในจะอยู่ที่ หกเมตรห้าสิบ นะครับ ก็คือจากขอบในตู้ถึงนี่เลยฮะ พื้นที่บรรทุกครับผม ส่วนความสูงก็จะอยู่ที่ สองเมตรห้าสิบ เหมือนกันนะครับ ความกว้างภายในรุ่นนี้จะได้ สองเมตรสามสิบห้า นะครับผม ตัวนี้ต้องบอกว่า top sale ของเราเนี่ย ขายดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะสีนี้นะฮะ เป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับ สั่งพิเศษเลยนะครับ โอเค ประตูด้านข้างนะฮะ จะเปิด ได้กว้างเลยนะครับ สำหรับขึ้นลงพาเลทได้ทั้งสองด้านเลย แล้วก็ด้านท้ายด้วยเป็นสามด้านนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไล่ไปดูรายละเอียดเดียว อ่า ไฟท้ายนี่ก็เป็น แอล อี ดี นะครับ กรอบไฟสแตนเลสตามลูกค้าสั่งเลย โอเค สั่งกับพี่โอนี่ได้แบบนี้หมดเลยนะครับผม อ่า กาดข้างเนี่ยบังคับใช้ ปี หกเจ็ด นะครับ รถที่ตรวจสภาพปี หกเจ็ด เนี่ยต้องใช้แบบนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีด้านท้ายด้วยครับผม โอเค มั่นใจได้เลยนะฮะว่าต่อที่ศักดิ์สิทธิ์สามพรานเนี่ยตรวจสภาพผ่านแน่นอน เดี๋ยวไปดูขาจับกัน อืม โอเค โอเค นี่สติกเกอร์ท้อนแสงนะครับผมกับตัวทับทิม เวลารถจอดตอนกลางคืนเนี่ยจะค่อนข้างปลอดภัยนะ เวลารถรถรถทั่วไปเนี่ยสาดไฟมาเนี่ย ตัวสติกเกอร์ท้อนแสงเนี่ยจะ สะท้อนเลยวาบวาบเลยนะฮะ เวลาจอดริมทางได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวไปดูหน้ารถกัน ตัวนี้มีรับประกันนะครับ ตู้จะไม่รั่วแล้วก็ประตูจะไม่ตกนะครับผม โอเค ตัวนี้เรียกสปอยเลอร์นะครับ หรือลู่ลม แบบมีจอนก็คือเนี่ยฮะ จอนที่เสริมขึ้นมา เสริมลงมาดีกว่า อ่า และนี้ก็จะเป็นชายล่างนะครับผม โอเค นับว่าเป็นของแต่งนะฮะ โอเค ไฟหน้าสปอยเลอร์สี่ดวงครับ โอเค อ่า อันนี้ก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม ไฟหรี่ข้าง โอเค ยางขอบประตูนะฮะ เราใช้แบบอย่างดีเลยนะครับผม ก็คือมันจะมีหลายเกรดมากเลย ก็ต้องดูดีๆนะฮะ อันนี้จะเหมือนแบบเนื้อยางจะหนาแน่นหน่อย ใหม่ๆก็จะเปิดปิดยากนิดนึง แต่พอใช้ไปนานๆแล้วก็เหมือนตัวยางเนี่ยยังหนึบอยู่ อายุการใช้งานก็มีเกิน ห้า ปีแน่นอน โอเค พวกบานพับส่วนประกอบนะครับ ก็ ทำตามมาตรฐานอู่เลย อ่า ตัวเนี้ย หิ้วสองอันเห็นไหม ช่วยประคองประตูได้นะครับผมไม่ให้ตก โอเค คร่าวๆประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะฮะ ศูนย์ เก้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ สอง ศักดิ์สิทธิ์สามพรานยินดีรับใช้ครับ